สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับอาจารย์สุนาจาพยากรณ์นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาชวนลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ ให้ทานโดยการให้อาหารปลากันค่ะ การให้อาหารปลานะคะ คือการให้อภัยทาน การรู้จักให้และการแบ่งปันผู้อื่น ซึ่งเป็นการลดความเห็นแก่ตัวให้น้อยลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ชีวิตมนุษย์หรือสัตว์เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากขึ้นนั่นเองค่ะ อานิสงส์จากการให้อาหารปลานะคะ จะส่งผลให้ผู้ที่ให้เป็นผู้ที่มีอายุยืน ซึ่งเป็นผลบุญจากการที่ได้ให้ชีวิตแก่ผู้อื่น เป็นเหมือนการต่อชีวิตให้กับปลาที่กำลังต้องการอาหารนะคะ เมื่อเขาได้รับอาหารเข้าไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ซึ่งเหมาะกับการที่คนที่เจ็บป่วยนะคะ สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง อาจารย์ก็แนะนำนะคะ ให้ทานโดยการให้อาหารปลา เพื่อที่จะให้สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นอีกทางหนึ่ง นอกจากการทานยาแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ยังไงอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับลูกศิษย์ทุกท่านทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดาวเสาร์ย้ายเข้าราศีกุมเนาะ อาจารย์ก็นำเงินส่วนหนึ่งมาทำบุญ แล้วก็ส่งขออุทิศให้ลูกบุญทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ไม่เจ็บไม่จนค่ะ